สวัสดีจ้า ฮัลโหล 大家好 今日嚟整炸蝦球俾大家睇。วันนี้เราจะมาทำอาหารฮ่องกงนะคะ ก็จะมาทำของกินเล่นหรือจะเป็นกับข้าวก็ได้นะคะ จะเป็นอาหารว่างก็ได้ จะกินเล่นก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งสับนะคะ กุ้งสับนะคะ กุ้งสับนะคะ อันนี้กุ้งซื้อมาที่ก็สับแล้วนะคะ กุ้งเป็นเป็นกุ้งแช่แข็งนะคะ ถ้าใครอยากจะกินแบบว่า รสชาติแบบว่าสดนะคะ ก็ต้องไปซื้อแบบว่ากุ้งสด เอามาสับให้ละเอียดนะคะ อันนี้ซื้อแบบแช่แข็งมานะคะ 呢個急凍嘅嚟㗎啊！大家可以買新鮮嚟剁啊！材料就有雞蛋，愛啲蛋白，เราจะเราจะใส่เฉพาะไข่ขาวนะคะ เอาเฉพาะไข่ขาวจ้ะ ใส่ไข่ขาวเข้าไปนะคะ เอาเฉพาะไข่ขาวจ้ะ อันนี้ก็จะมีต้นหอมซอยแล้วก็มีแครอทซอย แครอทสับนะคะ 紅蘿蔔剁碎同埋蒜同埋啊蔥放落去 ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่พริกไทย ใส่พริกไทย พริกไทย ใส่พริกไทยก็จะใส่เยอะหน่อยนะคะพริกไทย ใส่น้ำตาลนิดนึง หลอดซีซิวทองเหรอเฮ้ย ยัดกัน โอเค ซิวซิวหยิมใส่เกลือนิดนึง ครึ่งช้อนชา ใส่ผงคนอไปนิดหน่อยนะคะ ผงคนอ หล่อที่ยิ้มรอเฮ้ยเลยตีใกล้ฝันเหรอเฮ้ยละ <coughs> ใส่น้ำมันงาเข้าไปจ้ะ หล่อที่มาเยาเหรอเฮ้ย ใส่แป้งข้าวโพด หล่อที่ซกไหมฝันเหรอเฮ้ย ตายคอยเหลืองกัน ใส่สองช้อนนะคะ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ขยำให้มันเหนียวเลยจ้ะ ตาตัวเหก้าวอ่ะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันให้มันเหนียวเลยจ้ะ ทำให้มันเหนียวเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำเป็นทำเป็นก้อนๆแล้วเอาไปทอดจ้ะ โอเคประมาณนี้นะคะ ล้างมือก่อนนะคะ ใส่เสาสิ้น เราก็จะมีซอสสำหรับใส่ ทอดเสร็จแล้วก็จะมีซอสสำหรับใส่คลุกเคล้านะคะก็จะมีมัสตาร์ด yellow mustard นะคะอันนี้เป็นมัสตาร์ด น้ำผึ้งจ้ะน้ำผึ้งนะคะสองอย่างนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาทอดกันเลยจ้ะจิ้มเปจ้าละ โอเคจ้ะแล้วเดี๋ยวเรามาทอดกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันเข้าไป ฟองที่ยาวเหรอเฮ้ย เราจะใช้หม้อนะคะอ่ามันจะได้ไม่เปลืองน้ำมันจ้ะ ใช้หม้อทอดจะได้ไม่เปลืองน้ำมันนะคะ 整嗰啲煲咧要嚟炸咧就會唔會嘥油啊？ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันพอท่วมนะคะ เพิ่มน้ำมันอีกนะคะน้ำมันไม่พอนะคะ โอเคน้ำมันประมาณนี้ น้ำมันร้อนปานกลางนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนก่อนจ้า น้ำมันร้อนปานกลางแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ โอเคจ้า ทำเป็นก้อนๆนะคะทำเป็นก้อนๆทำเป็นก้อนๆกลมๆนะคะ ปั้นเป็นกลมๆจ้า ใส่เข้าไปในหม้อเลยนะคะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ทอดนะคะ 整個圓形啊，整個圓形攞嚟炸啊！ทำเป็นก้อนกลมๆนะคะ เอาลงไปทอดเลยจ้า โอเค จะทำแค่นี้ก่อนนะคะ จะทำแค่นี้ให้ดูนะคะ เพราะว่ากินคนเดียวจ้า ทอดไปเรื่อยๆนะคะ ทอดให้เหลืองเลยจ้า จ้าต้องเคยกำหวงอ่ะ เตรียมถ้วยเตรียมภาชนะไว้นะคะสำหรับเดี๋ยวเราจะมาคลุกคลุกกับมัสตาร์ดแล้วก็น้ำผึ้งจ้ะ ทอดให้เหลืองเลยนะคะ จาต้องเคยกำหว่อง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเค เราจะทอดอีกหนึ่งนาทีนะคะ เริ่มเหลืองแล้วจ้าเริ่มเหลืองแล้วนะคะ กลิ่นหอมมากเลยจ้า 開始變金黃啦，大家。炸多一分鐘，ทอดอีกหนึ่งนาทีนะคะ ก็จะเหลืองประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ตักขึ้นเลยจ้า ตักใส่ถ้วยนะคะ ตักใส่จานใส่ภาชนะ โอเค สุกแล้วนะคะ ตักใส่ถ้วยเลยจ้า สุกละสุกละโอเคกำหวงละ สวยงามมากเลยจ้า หอมมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำต่อไปนะนะคะ ง่ายนิดเดียวจ้า โอเค เรามาดูกันเลยจ้า นี่จ้าหลังจากเราทอดเสร็จแล้วก็จะไปออกเหลืองๆอย่างนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ทีนี้เราจะเอาใส่พาสต้าเข้าไปนะคะ เราจะใส่น้ำผึ้ง ฟองก็ที่มาทองเหรอเฮ้ยฟองที่มาทองเหรอเฮ้ย ใส่น้ำผึ้งลงไป ประมาณนี้นะคะ โอเค ตามด้วยมัสตาร์ดหลอที่มัสตาร์ดเหรอเฮ้ยมัสตาร์ดก็จะมีรสเผ็ดนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากัน ทีนี้ก็เสิร์ฟได้เลยจ้า ใส่จานเลยนะคะ ใส่จานใส่จานเลยจ้าโอเค เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้จ้า โอเคนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ก็มาซีไปตะกาไทยอ่ะไทยแม่เหมียชิมให้ดูก่อนนะคะ เพราะมันยังร้อนอยู่นะคะ โอเค ตัดชิ้นเล็กๆนะคะ ชิมให้ดูนะคะ มาชิมจ้า ซีไปตะกาไทยอะละ โอเค เรามาชิมให้ดูนะคะ นี่จ้ะ อืมอร่อยมาก อร่อย โหเสกกระจายกะสีหาโหเมอร่อยมาก ไม่เผ็ดนะคะ อืม อร่อยมาก โหเสกโหเมโอเค ซอยซีนะจ้าไปแล้วจะบ๊ายบายจ้า